กลับมาอีกครั้งเป็นปีที่ สาม กับการแข่งขันที่ท้าทายสุดยอดทักษะการขับขี่ ยิ่งขับดี ยิ่งประหยัดน้ำมัน ยิ่งได้ลุ้นรางวัล รวมมูลค่ากว่า หนึ่ง ล้านบาท Isuzu Teletech Driving Contest ได้เวลาเฟ้นหาแชมป์คนใหม่ของการแข่งขัน ยอดนักขับ Isuzu Teletech จี พี เอส อัจฉริยะ ยอดประหยัด ยอดปลอดภัย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาร่วมพัฒนาทักษะการขับรถบรรทุกให้ดียิ่งขึ้น ด้วยฟังก์ชันที่เหนือกว่าของ Isuzu Teletech กับรถบรรทุก Isuzu ที่ใช้ในการแข่งขัน รุ่น จี เอ็กซ์ แซด เอฟ เอ็กซ์ แซด และพิเศษในปีนี้ เพิ่มรุ่น Isuzu เอฟ วี เอ็ม แข่งขันแบบขับใช้งานจริง ลุ้นสนุกเข้มข้น อัปเดตข้อมูลการขับขี่ทุกสัปดาห์ เช็คอันดับ เช็คคะแนน ผ่านโทรศัพท์มือถือ ให้นักขับสามารถพัฒนาการขับขี่ได้ดียิ่งขึ้น แชมป์คนใหม่อาจเป็นคุณ Isuzu Teletech Driving Contest สมัครเข้าร่วมแข่งขันได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่งถึงยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และอย่าพลาดติดตามร่วมสนุกกับกิจกรรมลุ้นรับรางวัลได้ทาง Facebook Isuzu Truck Thailand